อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เมื่อมีอาการคัดจมูก ยาหมองน้ำตราถ้วยทอง อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร ลมหายใจหอมสดชื่น
อ้าวมาต่อกันกับ ZAAB TODAY นะครับ
ค่ะช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสบนโลกโซเชียลมากๆค่ะ คือเขาเนี่ยเป็นผู้ชายแท้ๆแต่ว่าชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อ่า อ่า
เออแล้วก็เลยมีคนเนี่ยไปติดตามเขาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีคนสงสัยนั่นแหละว่าเอ้าทำไมถึงแบบชอบใจถึงชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงจังเลย
เป็นคอสเพลย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นการชอบแต่งแบบว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นสไตล์จริงๆหรืออะไรยังไง
เออ เออวันนี้เนี่ยเราก็เลยติดต่อกับเขาไปเพื่อจะได้มาพูดคุยกับเขากันให้มากขึ้นนะคะ
ครับผม
กับคุณริวณัฐดนัยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณริวสวัสดีครับผม
ผม ครับ
คุณริวแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
นี่
ครับผมสวัสดีครับชื่อริวนะครับเอ่อเป็นเจ้าของช่อง TikTok ริวเซียปัจจุบันเป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์ครับ
อื
อ๋อก็ยังเออเป็นนักศึกษาตอนนี้คุณนายถามได้ไหมฮะน้องริวอายุเท่าไหร่ฮะ
ม
ปีนี้อายุยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดนะครับผม
ยี่สิบเอ็ดปี แล้วหลักๆใน TikTok ของเราเนี่ย เริ่มต้นมาเนี่ย เราทำอะไรก่อนคะในในช่อง
เริ่มต้นเลยเหรอครับเริ่มเริ่มต้นจริงๆคือตอนแรกเนี่ยผมก็ลงเล่นๆลงกับเพื่อนนะครับลงอะไรเรื่อยเปื่อยไปก่อนยังไม่มีคอนเทนต์เรื่องการแต่งหญิงเข้ามา
อืม
อ่า
ค่ะ หลังจากนั้น
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถึงหันมาทำคลิปแต่งเอ่อ
หลังจาก
แต่งตัวแต่งตัว
แต่งแต่งตัวเป็นผู้หญิงฮะ
อันนี้อาจจะต้องย้อนไปไกลสักนิดนึงตั้งแต่ตอนผมยังเด็กๆเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนเด็กๆนี่คือผมเป็นเด็กที่ มีความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ซนมากก็
ครับ
อาจจะมีการเอาชุดของแม่เนี่ย มาใส่เล่นเองบ้าง
มาลองใส่อ่า
ใช่ครับแล้วทีนี้พอพอโตขึ้นมาเนี่ยเราเรามีแฟนเราก็เลยนึกสนุกอยากจะเอาชุดของแฟนเนี่ยมาถ่ายคลิปลงใน
อ่า
TikTok แล้วทีนี้พอถ่ายไปเนี่ยมันมีคนดูเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยคิดว่า
อ๋ออ่าอ่า
อืม
เอ้ยเรา ลองทำตรงนี้ดูดีกว่าแล้วก็เราก็ทำต่อมาเรื่อยๆครับ
เออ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 อ๋อ
อืม ก็คือเป็นเป็นแนวแบบคอสเพย์ใช่ไหมคะซะส่วนใหญ่
คล้ายๆครับคล้าย
คล้าย
แต่เมื่อกี้เราแอบเห็น ขอดูเล็บหน่อยได้ไหมคะคุณริว
ๆนี่นี่ครับ
ๆเล็บตอนนี้นี่อันนี้คือเล็บตอนนี้อ่าโอเค
นี่ น่ารัก แล้วน่ารักด้วยนะแล้วคือเล็บยาวกว่าออนอีกนะ เพราะออนน่ะเหนื่อยกับการต้องใช้ไว้เล็บยาวมันหยิบจับลำบาก คุณริวไม่รู้สึกว่ามันลำบากกับการใช้ชีวิตเลยเหรอคะ
มันมันก็ลำบากแหละครับแต่แต่มันก็สวย
แต่มันก็สวยดีเออโอ้ยหลายคนเวลาผู้หญิงไปต่อ
อันนี้ก็ ถือถือแลกกันได้
ใช
เล็บมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอาเวลาจะพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะยากมากเลยนะพิมพ์มือถืออ่ะ
่ มันจะเหนื่อย ใช่ มันจะต้องอย่างเงี้ย มันจะต้องจับ จับทุกอย่างเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย จะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาแล้วเดี๋ยวพอเรามาแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆในโลกโซเชียล
เออ ครับผม
แล้วสำหรับคนรอบข้างเราสังคมเราอะคะ มีผลกระทบหรือว่าตอบรับยังไงบ้างกับการที่เราทำคลิปแบบนั้น
อ่า
ช่วงแรกๆคนรอบตัวก็เอาเอาใกล้สุดก็ครอบครัวนะครับเขาก็มีตกใจบ้างแต่ตกตกใจนิดหน่อยแล้วทีนี้เขาก็ถามว่าทำอะไรแล้วเราก็อธิบายเขาไปเขาก็เออเขาก็มองว่ามันตลกดีแล้วเขาก็สนับสนุนสิ่งที่เราชอบอะครับ
ครับผม เพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้ก็คือน้องริวเองนี่ก็มีแฟน
อืม
แล้วแฟนก็เป็นผู้หญิง
ใช่ครับ
ซึ่งที่บ้านก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับผม
ก็จนวันหนึ่งมาเห็นว่าน้องริวเนี่ยก็คือยืมชุดแฟนมาลองแต่งเป็นคอสเพลย์แบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วที่บ้านก็ก็ก็
รู้แล้วครับ
ก็โอเค
ตอนแรกก็อาจจะแบบรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย แต่ว่าตอนหลังก็โอเคเข้าใจได้
อืม แต่ว่าทีนี้อยากรู้อะค่ะว่าในมุมของเพื่อนผู้ชายที่แบบผู้ชายผู้ชายเลยอะไรอย่างเงี้ยเขามีมุมมองเออกับเรื่องนี้ที่เราแต่งตัวคอสเพลย์เป็นผู้หญิงยังไงบ้างคะ
เออ เขาเข้าใจไหมอ่ะ อืม
อืมอันนี้ไม่เคยได้ถามนะครับแต่ว่าคือถ้าถาม reaction ของเขาที่เห็นตอนแรกก็คือเขาเขาก็ถามก่อนว่าว่าริวทำอะไรอ่ะ
เออเออแล้วเราตอบว่าไง
อืม
เราเราเราก็อธิบายเขาไปว่าอันนี้คือเราเราทำอ่าคอนเทนต์ลง TikTok
ครับ
อันนี้มันน่าสนใจดีเพราะว่าเราก็อยากลองใส่ชุดของผู้หญิงบ้างจริงๆแฟชั่นมันก็อ่าเป็นเป็นเรื่องของอะไรดีนะคือมันเป็นเรื่องที่ทำได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายไม่ว่ามันจะเป็นชุดแบบไหน
อืม
เพื่อนเขาก็บอกเออก็เข้าใจ
เออ
อืม แล้วแล้วพอ
แล้วก็สนับสนุน
แล้วพอตอนเราทำคลิปแบบเนี้ยแล้วพอมีกระแสโด่งดังมีคนติดตามเรารู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจครับดีใจ
อืม
คือมันมีทั้งคอมเมนต์ทางด้านดีและด้านไม่ดีแหละแต่ถ้าในช่องผมเองคอมเมนต์
ครับ
อืม
ที่ดีจะเยอะกว่า
อ่า
อืม
เออเอออ่ะคราวนี้ถามถึงเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าประเด็นเรื่องของ
อืม
แอล จี บี ที คิว เองในยุคปัจจุบันเองนี่ก็ถือว่าเป็นที่พูดคุยกันเยอะนะฮะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อในความเข้าใจของในสังคมเองเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนก็จะต้องมีความจำกัดอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าฉันเป็นเพศนี้ฉันก็ต้องแต่งตัวแบบนี้
เออ
แบบนี้เท่านั้นแบบนี้และอย่างอย่างตัวน้องริวเองที่อ่ะเราก็บอกว่าเราก็เป็นชายแท้ปกติธรรมดาใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็แต่งกายเป็นผู้หญิงได้หรือว่าคอสเพลย์เป็นผู้หญิงได้
อืม
จริงๆแล้วในประเด็นนี้เรามองว่ายังไงฮะ
ผมมองว่าเอ่อเอ่อเสื้อผ้าหรือแฟชั่นอะไรพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับรสนิยมทางเพศครับรสนิยมการชอบการแต่งตัวกับรสนิยมทางเพศเนี่ยมันคนละเรื่องกัน
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเรานิยามตัวเองว่าเป็นเพศไหน
อืม
การแต่งกายก็ไม่เกี่ยว
อืม แล้วคนที่มาคอมเมนต์ด้านแย่ๆแอบขอถามได้ไหมคะ เอาแบบไม่ต้องแย่มากก็ได้นะส่วนมาก
อ่าอ่าอ่าเขาพูดว่ายังไง
เขาจะมาเออเขามาพูดว่ายังไงกับเราเหรอ
ให้ยกตัวอย่างถ้าเอาไม่แย่มากก็มีมาบอกว่าเขาเหมือนเหมือนเหมือนมีแบบบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าเขาเขาคือเขาไม่รู้จักเราแหละเขาก็มาเมนว่าแถวบ้านเรียกกระเทย
อืม อื
อ่า
อะไร
ม
หรือไม่ก็แบบอ่ามีมีมาบอกว่าผมเป็นโรคจิตก็มี
เหรอ
อ่าอ่าอ่าเอ้า
อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วอย่างนี้เอ่อเวลามันมีปฏิกิริยาแบบนี้ตอบกลับเข้ามาอย่างเงี้ยคือแฟนเราได้เห็นได้อ่านคอมเมนต์แล้วเขามีปฏิกิริยายังไงกลับไปฮะ
อืม
แฟนก็รู้สึกไม่ค่อยดีแหละครับ
เออ
อืมแล้วแล้วตัวเรา
มันมันก็
แต่ก็ยังให้กำลังใจที่จะให้เราทำคอนเทนต์อย่างงี้ต่อไป หรือว่ายังไง เขาบอกว่าควรเลิกเถอะ หรือยังไง มี มีไหมครับ?
ไม่มีครับไม่มีคือเราก็ทำในส่วนของเราไปคือ
อืม
เรารับฟังเฉพาะคอมเมนต์ที่มันมีประโยชน์ต่อเราครับเป็น
อืม
ครับ
คำแนะนำคำติชมอะไรพวกนี้ส่วนคอมเมนต์ด่าคือเขาเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเราก็ปล่อยผ่านตรงนี้ไป
อืมคือเราเริ่มจากการแบบคิดสนุกสนุกเอาเสื้อผ้าคอสเพลย์ของแฟนมาใส่
เออๆ ครับ อา
แล้วพอเราใส่ไปมาตอนนี้คือเราก็ชอบกับการแต่งตัวในสไตล์แบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะคุณริว
ครับ
อืม
เราเราก็ชอบครับเราก็มีความคิดขึ้นมาว่าเราเอ่ออยากจะลองทำคลิปอะไรพวกนี้ดูแล้วทีนี้เราก็ไปศึกษาหาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าการแต่งตัวแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
อา
อืม
ซึ่งมันไม่ง่ายนะ อยากจะบอกว่าจริง
อืม
ๆ แล้วการแต่งตัว ถึงว่าจะเป็นคอสเพลย์ หรือว่าจะพูดง่าย ๆ ว่า ถ้าสมมุติว่าจะแต่งหญิงเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยแต่งมาทุกรูปแบบ แล้ว
ใช่ใช่
นะครับ คือเข้าใจว่ามันยากมาก ๆ แล้วอย่างงี้เราเรียนยังไงอะ ที่เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องไปศึกษามาว่าแต่ละรูปแบบแต่ละชุดเนี่ยมันมีวิธีการแต่งยังไงเพราะคอสเพลย์ก็แต่งอีกแบบหนึ่ง
หรือ หรือแม้แต่แต่งหน้า
แต่งหญิงก็แบบอีกแบบหนึ่ง
แต่งหน้ายังไงอ่ะคือแฟนคุณแฟนช่วยแต่งหน้าให้เหรอคะ
เออ
ใช่ครับแฟนเป็นคนช่วยแต่งหน้าให้
อ๋
อ๋อ
ส่วนข้อมูลพวกนี้เนี่ยตรงที่ผมไปศึกษามาว่าการที่ผู้ชายแต่งหญิงเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอะไรก็ไปได้คำตอบมาว่ามันคือการ
อ
cross dress อ่าหรือก็คือความหมายประมาณว่าการแต่งกายในชุดตรงข้ามกับเอ่อตรงข้ามกับเพศกำเนิดตัวเอง
กับเพศ อา ครับผม กับเพศของ
อ๋อ
นะครับ
เรา
อ๋อเขามีคำเรียกว่า
อา
cross dress เลยเหรอคะ
Cross dress อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ครับ มันมันน่าเอ่ออันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าน่าจะไม่ไม่ตรงกับคำว่าคอสเพลย์เพราะว่าคอสเพลย์นี่น่าจะเหมือนการแต่งตัวตามตัวละคร
อา
การ์ตูนหรือ
ๆ ๆ ๆ ครับผม
อันนี้คือเราตัวสลับเพศเฉย
อ๋อซึ่ง
เอ๊ะอย่างงี้แสดงว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อ เรา เอ่อ ภาพที่เราเห็น เพราะว่าเมื่อกี้อะ
มันดูเป็นคอสเพลย์เนาะ
หลายชุดมันดูเป็นคอสเพลย์
อืม
แล้วมันมีคลิปวิดีโอที่ อะ ที่เป็นแบบเป็นหญิงเลย อะ ก็คืออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือ คือตอนนี้เราแต่งหน้า
ๆไม่อันนี้คือทาสกินแคร์กำลังจะไปหมอ
อ๋อ
อ๋อ กำลังจะแต่ง
คืออยากรู้ว่าแล้วในชีวิตปกติเนี่ยคุณริวแต่งตัวเป็นแบบสไตล์ผู้หญิงแบบที่คุณริวชอบเนี่ยบ่อยแค่ไหนเหรอคะ
อันนี้แต่งปกติเลย หรือว่าแต่งเฉพาะเวลาทำคอนเทนต์
เออหรือแต่งแค่ เออ
มีเวลาทำคอนเทนต์ด้วยส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีมีไปเที่ยวกับเพื่อนไปงานใหญ่ๆอะไรพวกนี้เราก็อาจจะมีแต่งหญิงไปบ้าง
อา
คือในประจำวันเราจะไม่ค่อยได้แต่งเพราะว่าเรื่องเรื่องของเวลานะครับเพราะว่าเวลาจะแต่งชุดผู้หญิงในรูปแบบของชุดที่เราชอบเนี่ย
โอ้มันนาน นานมากใช่ไหม?
ใช่ใช้เวลา accessory หรืออะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันเยอะแล้วทีนี้บวกกับการที่เราแบบรู้สึกว่าเวลาที่เราจะแต่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ควรจะแต่งหน้าด้วยแล้วก็บวกเวลา
ครับ
ของการแต่งหน้าเข้าไปอีก
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ไหนจะกว่าจะจัดเดรสให้มันเข้าชุดไหนจะต้องมาทำทา
มันไม่ง่ายนะ
skincare ก่อนลง makeup ใช่ไหม
แต่อย่างน้อยข้อดีในสิ่งที่คุณริวทำตอนเนี้ยที่ส่งผลเลยก็คือว่าคุณริวก็จะเข้าใจคุณแฟนมากขึ้น
ใช่
อ่า
ว่าการเตรียมตัวมันนานขนาดไหน
ครับผมเราได้มี
ใช่ไหมคะ
<laughs> เออเออเออใช่ใช่
มีกิจกรรมให้ทำมากขึ้นครับ
เออแต่ว่าดีนะออนมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำด้วยกันกับแฟนด้วยใช่ไหมเพราะว่าคุณแฟนก็มาช่วยแต่งหน้าเลือกชุดด้วยกันได้อะไรแบบนี้เออน่ารักนะถือว่าน่ารักมากเลยอ่ะอันเนี้ย
เออนะฮะ เออ ตอนนี้น้องน้องริวมองมองว่าตอนนี้คือโลกมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นไหมเกี่ยวกับเรื่องคำว่าเราใช้คำว่าเอ่อทำอะไรก็ได้ที่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเพศสภาพของเรา
อืมอืมอืม เออ
เอ่อคือถ้าในเอาเอาในบ้านเราก่อนนะครับในของประเทศเราเนี่ยบางบางคนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าด้วยความ
ครับผม
เอ่อเป็นผลมาจากสมัยก่อนเนาะก็คือยังไม่ค่อยมีการเปิดรับอะไรพวกนี้แต่ว่าคือของ ทั่วโลกหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีการยอมรับ อะไรพวกนี้มากขึ้นแล้ว
อืม
อ่า
โดยโดย
เรามีเราจริงๆเรามีไอดอลไหมริวมีไอดอลไหมมีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นเป็นคนนี้เรารู้สึกว่าเออ
ชอบสไตล์เขาจังเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า cross dressing เหมือนกันหรือว่าอ่ะก็ไม่ได้แต่งตัวตามเพศของเราตามเพศสภาพของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
จริงๆมีอยู่คนหนึ่งครับแต่เขาเป็น
มีไหมฮะ ครับ
แอล จี บี ที เนาะคนนี้เขาเอ่อพี่ธรรมชาติอะครับเป็นดาว TikTok เหมือนกัน
อื
อ๋ออ่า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 
ม อืม
นี่ก็เป็นไอดอลอีกคนหนึ่งของเรา
ครับผมคือ คือแกก็เป็นคนที่ แต่งตัวได้มีสไตล์เป็นของตัวเองมากแล้วก็การแต่งตัวแต่ละอย่างของแกคืออ
ครับ
c เซสซอรี่อะไรพวกอย่างพวกนี้จัดเต็มหมดและแกเป็นคนที่มีความมั่นใจอันนี้เราก็เลยชื่อเรื่องนี้ครับ
อ่า
อืม
เอออันนี้เรื่องจริงเนาะ
แล้ว แล้วในชีวิตประจำวันอ่ะนอกจากเรื่องเล็บแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นไหมคะที่คุณริวแบบอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแต่งตัวเต็มเหมือนปกติอะไรเงี้ยมีแบบอะไรใส่ที่มันมากกว่าปกติไหมเอ่ยมากกว่าผู้ชายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือนอกจากเล็บก็มีแค่ makeup บางทีอะครับแบบแต่งหน้าเบาๆออกไปข้างนอกอย่างนี้เราก็
อ๋
อ่า
เริ่มเรียนไปเรื่อยๆเพราะบางทีแบบสมมติเราไม่ได้อยู่กับแฟนเราก็อาจจะแต่งหน้าเองบ้าง
อ อืม
เอางี้ถามถามอันนี้ไปถามเป็นเคล็ดลับแล้วกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยพูดถึงเรื่อง
ดีนะ
skincare หรือว่าเรื่องแบบว่าการดูแลผิวก่อนออกจากบ้านของผู้ชายแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อ่ว่ามีไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม ใช อืม
ของผมก็จะมีเป็นขั้นตอนจำนวนหนึ่งอย่างน้องริวอย่างเงี้ย
แต่ก็จะไม่แต่มันก็จะมีผู้ชายที่ไม่ชอบที่จะทาอะไรเลย
อ่ะไม่มีเลยก็มี
ไม่ชอบเลยมันเหนียวไปหมด
ก็คืออาบน้ำเสร็จก็ออกจากบ้านเลย
ใช่อันเนี้ยเอออยากจะบอกอะไรกับ
อ่ะอย่างน้องริวอย่างเงี้ย
อยากจะบอกอะไรกับผู้ชายที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการดูแลผิวของเราบ้างไหมคะ
ครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบนะทาโลชั่นเพราะว่ามันมันเหนียวใช่ไหม
อืม
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่ตรงนี้คือคือถ้า คือเรื่องของ skincare มันเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองอะครับถ้าสมมติทำได้ก็คือเท่ากับว่าเรา
ครับ
เป็นผลดีกับตัวเอง ทำให้หน้าตาเราดูชุ่มชื้นหน้าตาดูดีขึ้น
อ่า
นี่อยากจะให้ ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่ามัน เหนียวเหนอะหนะเวลาทาหรืออาจจะเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็ลองหา skincare ที่มันยี่ห้อดีๆอะครับเวลาทาเข้าไปสละเวลานิดหน่อยสัก
อ่า
อืม
ประมาณ สิบยี่สิบนาทีมาทาตรงนี้แล้วรอให้มันแห้งเนี่ยใช้บางยี่ห้ออาจจะใช้เวลาไม่นาน
อืมเออ
อ๋ออะถามอะของน้องริวเนี่ยก่อนออกจากบ้านในวันปกติเลยนะที่อะไม่ได้อาจวันนี้อาจจะไม่ได้แต่งหญิงอาจจะแบบว่าอะเป็นวันสบายๆออกจากบ้าน skincare หรือว่าอะเราเตรียมหน้าก่อนออกจากบ้านกี่ขั้นตอนมีอะไรบ้าง
กี่ขั้นตอน อืม
ปกติก็มีทาทาผิวครับตัวทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เซรั่มแล้วก็น้ำตบ
อ่า อ่าวันครับ
ครับผมแล้วก็ก่อนก่อนจริงๆก่อนอาบน้ำก่อนก่อนที่จะมาทาเซรั่มนี่ก็จะมีเอ่อวิปโฟมครับวิปโฟมที่ตีๆแล้วเป็นโฟมเอามาล้างหน้า
อ่า
อืม
อ๋อ
นี่ขั้นตอนเขาจริงจังนะไม่
เออขั้นตอนจริงจังนะ
ไม่เล่นๆนะ นี่จริงจังเลยนะ
อ่าใช
อ่ะสุดท้ายอ่ยากจะให้คุณริวฝากอะไรถึงคนที่อาจจะมองเราว่าแบบ เฮ้ยอันนี้มันแปลกอ่ะ มันไม่ปกติเลยหรือแบบทำไมมาทำอะไรแบบนี้
อ่า ครับผม
คุณริวมีอะไรอยากจะพูดกับคนเหล่านั้นไหมคะ
จริงๆอยากให้ลองเปิดใจดูก่อนครับเปิดใจก่อนเลยนี้ก็ลองให้อยากให้ลองไปศึกษาเรียนรู้ดูจริงๆสังคมบ้านเราอาจจะยังมองว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ครับแต่ว่า
ครับ
อืมสไตล์การแต่งตัวหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างแพร่หลายในต่างประเทศเนาะ
อืม
อืม
ซึ่งเอ่อมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรือไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะครับก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยด้วยซ้ำกับการที่ทุกคนในสังคมเนี่ยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปกลัวว่าจะมี
อืม
negative comment เข้ามาหาตัวเอง
เอออันเนี้ยความชอบของเราอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยอ่ะเราได้ซื่อสัตย์ต่อความชอบ
อืม อืม ใช่
ที่เป็นส่วนของเราเองความชอบส่วนตัวของเราเองว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ติดตามน้องริวได้ช่องทางไหน TikTok
TikTok ครับ
ครับผม
TikTok ริวเซียส
นี่เราขึ้นมาให้แล้วนะฮะ
พิมพ์ไปได้ หรือก็หาในในช่องค้นหาครับว่า
นี่ก็ไปดูได้
แฮชแท็กน้องริว
น้องริวอ๋อ
อ๋อ แฮชแท็กน้องริวก็ได้เลย วันนี้ขอบคุณคุณริวมากๆนะคะ
ครับผม
ที่มาคุยกับเรานะ ขอบคุณมากนะค
นะขอบคุณน้องริวครับข
ครับผม
ะ
อบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
เล็บสวยมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
และคือเล็บสวยเข้าใจแต่ว่าคือกังวลตอนพิมพ์เฉยๆ
เล็บสวย ใช่ แต่คือเก่งมากนะ เพราะออนก็เป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถทำเล็บยาวๆได้อะคือชอบนะ
เออ
แต่พอมาใช้ชีวิตจริง เราเป็นคนไม่ระวังอะมัน
มันจะแบบก๊อกแก๊กก๊อกตกติดนู่นนี่นี่หน่อยใช่ไหมเออ
เออมัน เลอะเละเทะไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นต้องชื่นชมคุณริวนะ
นะครับ
คือทำเล็บได้ขนาดนี้เก่งมากนะเออ
ใช่แล้วก็ชื่นชมอย่างที่บอกความซื่อสัตย์กับความชอบของตัวเองด้วยนะครับผมนะฮะ
ใช่ ค่ะ